วัสดีครับ วันนี้เราอยู่กองถ่ายของพระเอกวัดนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพระเอกวัดด้วย
สวัสดีครับ
นะครับ ที่นำรถเขาเรียกว่าอะไรนะรถอะไร
Food Food ครับ
food truck truck
Food truck
food truck นะครับอันนี้เป็น
ผมก็พัฒนา
ของ
Food truck
อันนี้เป็นของเอ่อเจ้าของวงสาวน้อยลำเพลินไอดอลโชว์ใช่ไหม
ว้าว คือบางสัน
สวัสดีครับเฮียหน่อยครับ
สวัสดีครับเฮียหน่อยครับ
สวัสดีครับเฮียหน่อย
ผู้ทางไหนล่ะ
<laughs>
พี่ผู้ทางพี่เราไม่ได้ใส่แว่นซื่อๆเราใส่แว่นมาก่อน
เอาทางนี้ทางนี้เอาทางนี้ ทางนี้ โอ้สวัสดีครับเฮียหน่อยโอ้ยไม่ใช่มองแวบแรก
แรกแรกใช่ไหมครับ
ใช่แวบแรก
แบบแรกใส่แว่นเราต้องอยู่ประมาณเนี้ย หนึ่งร้อยเมตร
เราใส่แว่นหน่อยเนี่ย
โอ้ใส่แว่นใส่แว่นนะครับ
ใช่ใช่ <laughs> พี่วัด
ครับ
ทำไมร้านนี้ ดื่มกินไม่อั้นเลยใช่ไหม
กินไม่อั้นครับผม
นี่
คนเดียวนั่นนี่โอ้ย
คนเดียวเลย
หลายคนไม่ได้กินแล้วก็มาบ้างไปนี่
<laughs> อ๋อ
โดยโดย
ใช่ อันนั้นนี่นี่นี่เห็นแวบแรกใช่เลยเนี่ย
น่าน น่าน
เนี่ย
สวัสดีเฮียหน่อยเลยเลย
สวัสดีครับเฮียหน่อย
สวัสดีครับ
โอ้ยอันนี้คือเป็นประจำของพระเอกวัดเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับมาของพี่วัดประจำครับผม
อืม
ก็ก็ไปของศิลปิน
อืม
เรื่อยๆครับ
ทำไมทำไมพี่วัดถึงติดใจร้านนี้อ่ะ
อร่อย
อืม
บริการดี
เออ
เจ้าของหล่อ
มีอะไรอยากจะไปอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์หรือเปล่าหรือใช้แบบนี้อย่างเดียวรถคันนี้เดียว
อันนี้คันเดียว
<laughs> อร่อยจริงอร่อยจริง อร่อยมาก อร่อยทุกเมนู
อร่อยทุกเมนูจริง
อืม อันนี้อันนี้
ติดต่อได้ครับ
นี่นี่ครับนี่ครับ
ไปจัดบูธไป food court ไปนู่นนี่นั่นทั้งหมดครับ
อืมใช่
ทั่ว ราชอาณาจักรเนาะ
ครับผม
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ขอนแก่นนี่แหละครับพี่
ขอนแก่นเลย
ครับผม
วันนี้หมดโควต้ายังครับวันนี้
ยังยังมีอยู่ครับผม
เหลือประมาณ
อ่าประมาณ เอ่อห้าครับห้าห้า
ห้าแก้ว
ใช่ครับ
<laughs>
หกร้อยครับหกร้อย
อ๋อ
วันนี้ทีมงานเราเยอะครับ
อืมอืม ผมว่าทีมงานไม่เยอะหรอก ทีมงานไม่เยอะเลยไม่ใช่ผู้ติดตามก็ไม่เยอะ
กินเยอะเหรอ
กินเยอะ เพชรพลอยคนเดียวกี่แก้ว
สี่
<laughs>
ไปปล่อยคนเดียวนิ่มเลยค่ะ
ผมสาม สามแก้ว
ผมสอง
สามแก้ว คือกินแล้วมัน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 กินแล้วแบบว่ามันสดชื่นอ่ะเออมันอากาศร้อนแค่ไหนเราก็สู้ตายนะสู้ตายคือเราอยู่ในร่มนะครับส่วนทีมงานอยู่กลางแดด <laughs> นี่นะฮะความ น่ารักของพระเอกวัดนะครับที่บริการกับพวกเราถึงที่เลยไม่ได้เอามาเข้าฉากนะ
ไม่ไม่ไม่
จริงไม่ได้เอาไม่ได้มาเข้าฉากจะมาถ่ายรูปถ่ายอะไรนะไม่ใช่เลย
จริง
มาถ่าย เอ็ม วี
จริง
เอามาจริงจัง
ๆนะเปิดไปเจออีกแล้วครับ
อืม อืมนะเห็นไหมพระเอกวัดกำลังภูมิใจนะครับ
ภูมิใจน่าเลือก
เดี๋ยวเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เอ็ม วี ออกยี่สิบสี่ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวประมาณวันที่สามสิบคลิปผมก็จะโดนละ
โดนอะไร
ลิขสิทธิ์
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่
<laughs> ต้องโดนโดนลิขสิทธิ์ทุกคนแต่ไม่เป็นไรเปิดไปเลยผมไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสเพราะว่ามันก็เข้าของลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
เขาเรียกอะไร จริงเหรอ ใช่ครับค่ายของเรา
เป็นไงบ้างครับกับ เอ็ม วี นี้
ภูมิใจอ่ะพี่ภูมิใจที่แบบว่า เรา พระเอกนางเอกทุกคนนะคือน้องเรา
อืม
น้องเราแล้วกว่าจะได้คิวเขาที่มันว่างตรงกันอะมันยากมาก
ใช่ ผมก็ว่า อุ้ยตายวัดทำไมทำไปได้
เออ
ทั้งเต้าหยอง แล้วก็ครูชินจังกำลังมาแรงตอนนี้
ไปจริงจัง ใช่ครับ
มาแรงเลยแหละอ่ะ
จริงมาแรงเลยจริงจัง
อืมแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็น้องน้องอะไรนะผู้หญิง
น้องน้อง เพลง
น้องเพลงก็มาให้กำลังใจด้วย
ใช่ครับมาให้กำลังใจ
แล้วก็บอกว่าปล่อยครูชินจังทิ้งไว้เลย
ตอนจริงตอนแรกคือ เขาจะมารับไปงานที่อุบล
อืม อืม
ไกลมากพี่ประมาณห้าหกชั่วโมงอะ
ใช่ อืม
แล้วทีนี้พอ แกยังไม่รู้เหมือน แกเราให้ใจเขาก็ให้ใจเราก็เลยแบบ
อยาก อยากให้งานออกมาดีที่สุด
ใช่ก็เลยอ่ะวันนี้คุณจริงจังไม่ต้องไปงานก็เลยแบบ
อืม
จริงเหรอวิกแบบ
อืม น้ำตาไหลก็คือ
จริง
ที่คุยกับวัดครั้งแรกคือว่าพี่ต้องเร่งถ่ายให้เสร็จ
ใช่
ต้องเร่งถ่ายให้เสร็จ ก็เลยเราเลยตัดตัดความกังวลตรงนี้ไป
อืม
นะครับแต่
มันก็อยู่
ความกังวลอยู่ที่เรา
อยู่ที่เราดิ เรา
เราและน้องอุ๋งอิง
เราเราเดินทางไกลเนี่ย
อืม คือผมบอกตรงๆเลยนะเนี่ย ผมมาถ่ายให้พระเอกมาเสร็จปุ๊บ ผมอ่ะผมไม่ไปแล้วเลย ผมขอเข้าบ้านพักเลยดีกว่า เพราะว่าพรุ่งนี้ก็น้องๆก็พักแรมกัน
ใช่
นะครับ แล้วก็ผมจะไปเคลียร์งานหลายๆอย่างด้วย อ่ะภูมิใจ เอ็ม วี
ภูมิใจ เอ็ม วี มากตอนนี้ TikTok เดี๋ยวเดี๋ยวจะโชว์ให้พี่น้องเบิ่ง
อ่าโชว์เลยโชว์
ลุ้นพร้อมกันพี่น้อง ว่า
สามล้านอ่ะผมว่าสามสามห้าไหม หรือสี่แต่มันถ้ามันขึ้นแล้วขึ้นเลยอ่ะ
คนคนเล่น
อืม
อีกนิดเดียวจะสามหมื่น
อืมอืมอืม
สามหมื่นคนเล่น
อืม
แล้วทีนี้ เอ่อแฮชแท็กที่คนเข้าชม
อืม
เมื่อเช้าดูสามสามล้าน
อืม
สามล้านสามขึ้นมาสามแสนก็
สามอืม อันนี้ยังไม่ออกเลยนะ
ใช่ห้าวันเองนะพี่
อืม
ลงใน TikTok ห้าวันเนี่ยวันที่ห้า
แล้ว แล้วโปรเจกต์นี้มีเหมือนเดิมไหม
โปรเจกต์อะไร
อ่า รางวัลนะ
อ๋อยังยังยังไม่ได้คิดตอนแรก
อืม แต่แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
โคตรโคตรเลยครับไม่ได้ไม่ได้มีโปรเจกต์เลยเพียงเนี้ยมันมันไม่เหมือนกันน้ำตามาเตยเพลงนี้มันเราแค่แบบ
อืม อืม
เอ๊ะลองลองลองปล่อยท่อนฮุกลงก่อนได้ไหมว่า
อ่า
กระแสตอบรับมันจะเป็นยังไง
อ่า
ไม่ไม่นึกไม่ฝันว่าภายในสองสามใช่ไปเล่นๆสามวัน
ปล่อยเล่นๆใช่ไหม <laughs> เออก็ตอนแรกพี่ไม่รู้นะว่าพระเออเพลงของวัดชื่อเพลงอะไร
อ่า
ใครแคปชั่นลงแคปชั่นในเฟซใน TikTok อะไรมาเยอะเกินวะ
อ่าอ่า เหรอ
เพิ่งมารู้เมื่อวาน
ใช่ไหม
เพิ่งมารู้เมื่อวาน <laughs> เพิ่งมารู้
เลื่อนไปก็เจอใช่ไหม นี่ตกใจเมื่อวานเมื่อวานตกใจจริงเมื่อวานเขาเขาขึ้นแฮชแท็ก
อืม
เพลงฮิตใน TikTok
อืม
เพลงกระแสอะไรที่มันไอ้นั่นน่ะเขาเรียกอะไรนะประมาณสี่แคปชั่นน่ะที่มันเกี่ยวกับเพลงเราอ่ะ
อืม อืม อ่า อันนี้ใน TikTok เนาะเดี๋ยวเรามารอ
ใช่ครับ รอใน YouTube พี่น้องนะครับฝากพี่น้องนะ
YouTube คือตอนนี้ช่องของเรามันก็
โตแล้ว
โตแล้วถามว่ากดดันไหม
อ่า
กดดันไหม
มีกดดันนะเพราะว่าหลังจากที่ ครบหนึ่งแสนหลังจากที่ปลดล็อกอ่าให้ติดมาแรงได้
อืม ปลดล็อกทุกอย่าง
มีแต่ติดหนึ่งมาแรงทั้งนั้น แล้วตอบอ่าอย่างอ่าอะไรนะเพลงแรกของค่ายคือน้องอุหญิง
เออ อ่าหนึ่ง
เอินทางนางเอกหน่อยหนึ่งมาแรง
เออ ของบอสโจ
หลักล้านวิว
ของบอสโจ
อันที่สองของบอสโจ
หนึ่งมาแรง
หนึ่งมาแรงก็หลักล้านวิว
เออแล้วก็ cover ของพระเอกแซม
cover พระเอกแซมก็ติดแฮชแท็ก
สี่ สี่มาแรง
สี่มาแรง แล้วมาของพี่แมน
cover หนึ่ง
ก็หนึ่งมาแรง สิว่าดนทึ่งสิมาแรงสิได้วิวน้ำพี่น้องวอนะครับ ฝากฝากพี่น้องเด้อ
อืม
ในครั้งหนึ่งเกิดมา สามสิบหก ปีแล้วพี่น้อง อยากติดหนึ่งมาแรง อยากได้หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวนะครับ
อืม
พี่น้องฝากมึงแย่งน้ำเนอยากให้เพลงแบบว่า
อืม
พี่น้องหัวจัก พี่น้องให้ความเมตตา
อืม
นะครับ พี่น้องนะครับ ฝากแน่
คือเพลงมันแบบเป็นเพลงช้าเนาะแต่แบบแบบ
ใช่ แต่มันเพลงเนี้ย มันจะฉีกแนวศิวดลนะ
เออ
จริงๆ ทุกคนจะเห็นศิวดลมาแนวหวานมาแนว
อืม
ช้าจะเป็นอีกอันนี้หนึ่งแต่ด้วยเมโลดี้ของอาอาจารย์ตะมิสเตอร์แคนที่แต่งมาให้
อืม
ด้วยจังหวะ แล้วก็ทำนองเพลงดนตรีของอาจารย์จินนี่ภูไทย
อืม อืม
มันมันร่วมสมัยใหม่
อาจารย์ที่นี่ด้วยอืมตายแล้วเธอเนี่ย
ใช่ คือ number one ของ
เธอทำไมจะลงทุนจัง
โอ๊ยเพลงนี้ผมลงทุนเยอะจริงครับ
อืม
ลงทุนเยอะจริง ๆ บอกเลย
จากน้ำน้ำใจเล็กๆน้อยๆหน้าเวทีรวบรวมมากว่าอืม
ใช่ครับรวบรวมมา บอกเลยว่าหลักแสน
อืมเข้าใจพอพอรู้พอรู้ว่าอาจารย์จินนี่ตุ้ม
ใช่
รู้เลย
อาจารย์จินนี่ก็
อืม
กินไปครึ่งแบบ
แค่จ้างแอดมินแอดมินดีเลอร์มาก็โอ้หลายหมื่นแล้ว
เออเสร็จแล้วเหรอ
อะไร
มีฉากอะไรบ้างอ่ะอยากเห็นเนอะ
ก็บ่ไปเบิ่งข่อยว่าหันนี้
อ้า อุ้ยไม่รู้ว่าเข้าโมย
เอาฝาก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 
ฝากครับ เอามาแฟนสิเป็นไห่ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้เอาสวกสวก
เออเออ
ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้เก้าโมงเช้าครับเอามาแฟนสิเป็นไห่
โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีคนคอมเมนต์ว่าหาคิวตรงกันได้ยังไงนี่ดาราตัวท็อปทั้ง
อืม
ก็มันจริงเนี่ย
จริงๆนะ
ว่าไงน้องเพชรพลอย
จริง
ฝากฝากพระเอกวัด
หาตรงกันได้ยังไง หาตรงกันได้ยังไงตั้งสองคิว
นี่แหละเธอจะได้ไม่ไม่
ไอ้นัดไอ้วัดไอ้ไม่ไอ้นัดหมดยังหมดคิวยัง
หาตรงกันได้ยังไงตั้งสองคิว
ไม่รู้ครับเหมือนเหมือนอีกอันนึงมั้งหรือชิ้น
โอเคโอเคมันยังไม่ถ่ายเลยไงไม่รู้ไง
มาให้กำลังใจค่ะ วันนี้เพชรพลอยก็มาให้กำลังใจพระเอกวัด
เพื่อน เพื่อนรักใช่ไหม
เพื่อนรักนะคะ แล้วก็น้องรัก
อืม
น้องอิง เต้าหยือ
อืม
แล้วก็อยากมาเจอเต้าหยองตัวจริงด้วย
เจอแล้วเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
หล่อมากเลยอ่ะ
แค่นี้นะจ๊ะแค่นี้นะสวัสดีจ้ะพอแล้วพอแล้วสวัสดีจ้าสวัสดี
หน้าใส